ก้องซด
พชร์มู
ค่ะ ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะ
วันนี้ใส่ชุดทหารหน่อยส่งกำลังใจให้พี่ทหารไทย
พี่พศวันนี้ใครมา
พี่ตาบอยสเกา
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่ก้องสวัสดีครับพี่มด
แล้วก็ภรรยานะคะคุณ
สวัสดี
ครับ
บุ๋มค่ะ
ครับเขาไปเปิดร้านอาหารตอนแรก
สวัสดีแฟนรายการครับ
เออ
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากลูกชิ้นน้ำใสใช่ไหมน้ำใส
เออ
ใช่ครับ
ไหม
ใช่ค่ะ
อร่อยมากแล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากพอประสบความสำเร็จทางก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็มาเปิดร้านข้าวแกง
เออ
ครับ
เออ
นะครับเพราะก็เป็นไม่ต้องบอกมั้งว่ายุคไหน
ไม่ต้องยก
ครับ
ยุค 90พี่ตั๊กเราดังมาก
พี่ ดังอยู่พี่ตาร้านพี่ตาอยู่ตรงแถวไหน
ร้านอยู่นาคนิวาส10ครับคือถ้าคนไม่รู้จักนาคนิวาสอยู่ตรงไหนก็คือมันคือลาดพร้าว71
เออ อ่า
ลาดพร้าว 71ปุ๊บมาพอต่อมาเนี่ยมันจะเป็นเส้นนาคนิวาสละ
เออ
ยาวไปจนถึงเขตลาดพร้าว70เขตลาดพร้าว
อ๋อ
ค่ะ
จะทะลุไปสตรีวิทย์อ่ะ
ร้านตาเนี่ย ใช่
ค่ะ
ร้านตาเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนเลยให้สังเกตถนนนาคนิวาส10
นี่เธ
อ่ะ
ร้านอยู่ห่างจากป้ายซอยมา10 เมตร
อไปเขียนอย่างนี้ไม่
เออ
ค่ะ
ได้นะว่าตอนนี้เขาวางไมค์แล้ววางไมค์เขายังร้องเพลงอยู่ทุกคืน
ยังครับยังไม่ได้วางไม้
อยู่เออ
ทำธุรกิจควบคู่
เออ
<laughs> ครับ
กับการร้องเพลงไปกลางคืนด้วยไม่ใช่วางไมค์
ครับ
ก็ไม่วางนะยังร้องอยู่ยังรับอยู่
ครับ
ใช่
รับอีเวนต์
ครับ
เขาเปิ
อยู่
ดข้าวแกงร้านจัดจ้านอยู่ลาดพร้าว71นะเ
ครับ ใช่
ค่ะ
ป็นต้นตำรับจากชาวพิจิตรที่มีอายุมากกว่า60 ปีนะ
ครับ
อ่า
ครับตั้งชื่อร้านเขาชื่อตั้งใจเผ็ด
ครับ
ต้องอ่านดีๆนะตั้งใจเผ็ด
ครับ ตั้งใจเผ็ดข้าวแกงเงินล้านป่าชาญพิจิตร
พอพึ่งนะ
อ่า
ครับ คือร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่ที่ขายมาที่หน้ากองปราบเนี่ย
เออ
ค่ะ
40 ปีแล้วครับ
เออ
เราเป็นข้าวแกงเจ้าแรกในซอยโชคชัย4 ค่ะ
ขายตั้งแต่7 บาท
ใช่ค่ะ
เมียสวยไหมเนี่ย
<laughs>
เอ๊ะป่าชาญนี่ใครป่าชาญ
ป่าชาญคือ
เป็นเตี่ยของบุ๋มค่ะ
เป็นพ่อตาผมครับ
อ๋อเหรอ คือ
ใช่ค่ะ
ใช่
ต้นตำรับมานะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พี่พศขึ้นเบอร์ก่อนดีไหมเดี๋ยวช้า
นั่นน่ะ
ค่ะ
โทรสั่งได้เลยขึ้นเบอร์เลยขึ้นเบอร์ก่อนเลย
ครับ คือประวัติก็คือ ก่อนหน้านี้เป็นร้านประจำ โชคชัยสี่
เออ
แล้วก็หยุดไป10
ค่ะ
ปีเพราะว่า
อืม
พ่อตาเสียชีวิต
ค่ะ
ตอนนี้เราเอากลับมาทำใหม่เพราะว่าอย่าง
อืม
ย้ายไปอยู่ที่71
ที่พี่พจน์พูดเมื่อกี้คือ
ค่ะ
อืม
ตอนแรกทำร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
อืม
ลูกค้าเก่าอ่ะที่เคยติดใจในรสข้าวแกงก็มาที่ร้านแล้วก็มาเจอ
อ่า อ่
มาเจอ
ภรรยากับเจอกับแม่ยายเขาก็ลบเล้าให้ทำข้าวแกง
า อีก
ค่ะ
ก็จึงกลับมาฟื้นใหม่ครับ
อืม
รสชาติไทยแท้
ค่ะไทยแท้
นะฮะก็
ครับ
ต้องไปหาทานกันอยู่ลาดพร้าว71
เปิดทุกวันไหม
ครับ เปิดทุกวันครับหยุดวันที่1ที่2
กี่โมงถึงกี่โมง
16 17
ค่ะ
แต่ถ้าตรงวันเสาร์อาทิตย์จะไม่หยุดเพราะว่าที่บ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ยแขกผู้ใหญ่เยอะครับ
ค่ะ แต่ว่าวันที่1กับ2เนี้ยไม่หยุดเลยค่ะเพื่อรายการนี้เลย
อ๋อ อ
ใช
ค่
่
่า
ะ
แล้วเปิด
ไม่ ร้านเขาอยู่ตรงนั้นนะเขาเรียกอะไรนะน้องที่ทำบัตรประชาชนน่ะ
ค่ะ
เขต7เขตลาดพร้าวครับใช่ครับ
เขตลาดพร้าวอ่ะแล้วก็เลยมานิดนึงอยู่ฝั่งเดียวกัน
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ครับ
เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดตั้งแต่8โมง8โมงครึ่งถึง4โมงครับ
เอาเลย
แต
อืม่
ต้องมาเร็วหน่อยเพราะว่า
หมดแล้ว
หมดเร็วครับ
โทรไปเลยค่ะเบอร์เธอ 095 709 2323 หรือสแกน
ครับ
QR code เลยสั่งได้เลย
ครับ
ค่ะ
อันไหนคือเมนูจานเด็ดคะ
คือตอนนี้ที่มาแรงที่สุดคือนี่ครับปลาดุกกรอบผัดพริกแกงสวรรค์ครับ
โอ้เหรอเดี๋ยวพี่ลองชิมเลยเนาะ
ลองชิมดูนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อลองไหม
เดี๋ยวกินแล้วสมมติถ้าเราจะสั่งไปกินที่บ้านล่ะมีผ่านอะไรมั้งอ่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
ตอนนี้
ยังไม่มี
โทรที่เบอร์นี้เลยแล้วก็เรารับแล้วจัดส่งให้ครับ
0957092323 นะฮะ
ใช่ครับ
เออ
หรือว่าหาง่ายๆก็คือเข้าไปในลาดพร้าว 71อยู่ตรงข้ามปั๊มเชล
ใช
อ่า
เป็น่ตึกแถว2ชั้น3ชั้นนี่แหละ
ใช่ครับสอง
นะอยู่มี2ร้านติดกันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านข้าวแกง
อืม อุ้ยอร่อยอ่ะ
อ่า
ตั้งใจเผ็ดนะฮะ
อืมอร่อยปลาดุกอร่อยมาก
พี่ก้องลอง
ค่ะ
อืม
ทานผัดเผ็ดครับคือที่ร้านเนี่ยที่ชื่อตั้งใจเผ็ดเนี่ยเพราะว่าเรามีหลักๆคือพระเอกอยู่5อย่างคือ
อืม อืม
อืม
5พิโรธก็จะมีผัดเผ็ดหูหมู
ไหน
หูหมูอันนี้ครับ
ผัดเผ็ดกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน
ผัดเผ็ดเนื้อ
ซี่โครงหมูผัดเผ็ดเนื้อผัดเผ็ดปลาดุกสดครับผัดเผ็ดกะเพราไก่
อืม อืม อ่า
นี่เหรอ
และที่มาแรงตอนนี้เป็นไก่คั่วหน่อไม้ดองครับ
นี่เหรอ
อ่
ใช่ครับ
ค่ะเป็นสูตรโคราชค่ะคั่วแห้ง
า
และที่
อะ
ๆค่ะ
ลูกค้าชอบมากๆก็คือพะแนงเนื้อเพราะ
นี่
อืม
ว่าที่ร้านจะใช้วิธี กรรมในการทำเนี่ยที่ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง
โอ้
คือจะ
อืม
โห
เป็นแบบเข้มข้น
ผัดปลาดุกอร่อยมากเลย
ค่ะ
วิธีกรรม
ค่ะ
ครับ
ในการทำนะไม่ใช่พิธีกรรมนะ
วิธีกรรมครับใช่
พี่พศเอาอันนี้ไหมหนูพี่ชอบหน่อไม้
ค่ะ
ผมอยากจะกินหูหมู
อ่า
เอาเลยหยิบเลย
แต่เดี๋ยวแล้ว signature ในร้านคืออันไหน
ค่ะ
เออ
เอ่ย
ก็คือที่มาแรงที่สุดตอนนี้จะเป็นปลาดุกทอด
แนะนำเลย
ใช่
ผัดปลาดุก
กรอบค่ะ
ครับ
ทอดกรอบ
เดี๋ยวอันเนี้ยจะทัวร์ทั่วประเทศไทยแล้วก็มีไป
ครับ
อืม
ประเทศลาวด้วยนะคะจะไปออก
ครับ
อืม
บูธค่ะ
ครับ
แล้วก็มีทุกอย่างว่ามีวันหนึ่งกี่เมนูนะ
ค่ะ ค่ะ
มีไม่ต่ำกว่า30เมนูครับ
โอ้
อืม
ตายขยันนะตามึงอ่ะ
ครับ
ต้องรีบไปเลยใช่ไหม
ทำไปทำมาพี่ <laughs> ทำไปทำมาค่อยๆมีเมนูเพิ่มขึ้น
ฉันอยากกินไอ้
เดี๋ยวลอง
เรื่อยๆครับ
นี่เลยพี่ก้อง
หูหมูเหรอ
ใครสนใจเบอร์อะไรนะ
เดี๋ยวกินเออ
0957092323นะฮะหรือ
ครับ
ค่ะ
ไปเลยใครอยู่แถวลาดพร้าวแถว71แวะไปได้เลยนะฮะ
อืม
อยู่ตรงข้ามปั๊มเชล
พะโล้เป็นพะโล้สูตรจีนครับพี่ก้อง
ร้านตั้งใจเผ็ดป้ายมัน
เออ
ครับ
นี่
อาจจะเล็กไปนิดนึงก็สังเกตหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ลองกินนี่ผัดหน่อไม้ไก่นี่
ครับคั่วไก่หน่อไม้ดองครับ
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันอีกเพราะช่วงนี้เราต้องพาไปดูคอนเสิร์ตก่อนเป็นคอนเสิร์ตการกุศลทำบุญครั้งใหญ่อุ้ยไม่ใช่คนละอัน เป็นการทำบุญครั้งใหญ่นะคะอ้าวก็นึกว่าคอนเสิร์ตพี่ก้องอยู่ก้าวด้วยธรรมครั้งที่9นะครับเปิดรับสมัครแล้วนะฮะมาร่วมเดินวิ่งเพื่อการกุศลนะฮะ5กิโลสุขภาพดีไปพร้อมกันถึง5กิโลกับ10กิโลจุด5นะฮะสำหรับผู้ที่สะดวกเดินทางสามารถสมัครพร้อมรับเสื้อได้ที่ศาลาแดงข้างพระอุโบสถในวันทุกวันอาทิตย์ที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับตั้งแต่
วัดบวร
10 โมงถึง 4
อร่อยมาก
ใช่ไหมคะ
โมงเย็น รายได้สมทบทุนจัดหาไม่ช่วยชวนอ่านและกินอย่างเดียว อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับ
พี่ก้องครับพี่ก้องลองทาน
19โรงพยาบาลทั่วประเทศ
เดี๋ยว
ในการรักษาเยียวยาผู้ป่วยกรณีเร่งด่วนนะฮะพร้อมช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและผู้ป่วยยากไร้นะคะให้บุคลากรทางการแพทย์สามารถเข้าถึงการรักษานะคะผู้ที่รอคอยการช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึง
นี่แถลงข่าวนะคะวันที่แถลงข่าววันที่ 4 นี้
อืม
สิงหาคมนี้วันจันทร์ที่ถึงนี้นะคะที่อาคาร100 ปีวัดบวรนะคะซึ่งบอกก่อนนะคะจะวิ่งจริงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ
อืม
มาร่วมกันได้เลยนะคะบอกกันเลยว่ามาได้เลยนะคะสมัครได้ที่นะคะ LINE ID 9ด้วยธรรมนะคะหรือ inbox เพจ9ด้วยธรรมนะคะหรือโทรศัพท์ 098 932 0545 หรือ 098 278 0545 เอ๊ะมันก็เอาคนละเบอร์ใกล้ๆกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็พักสักครู่เดี๋ยวเรามา
อร่อยม
ตั้งใจเผ็ด
ค
าก
กับพี่ตะบอย
รับ
อุ้ยเชี่ย
สเก๊าท์กันต่อ
วุ้นตายแล้วนะพี่
เอ๊ะเราต้อง
ก้องซด
พชร์มู มาตั้งใจเผ็ดนะของคุณตั๊กบอยสเก๊าท์คุณตะบอยสเก๊าท์
โอ้โห เรียบร้อย ผัดปลาทูหมูอร่อยมาก
ไหนลองกินเนี่ย
<laughs>
เลิศอ่ะต่อไปแนะนำต่อ
เขียวหวานหมูครับ พี่ก้องลองชิมครับ
นี่เขียวหวานหมู
คือ
มีเขียวหวานไก่ก็จะสลับกัน
ที่ร้านเนี่ยเสาร์อาทิตย์จะเป็นเขียวหวานปลากายแท
ปลากายแท้้
จันทร์จะเป็นเขียวหวานเนื้อ
รสชาติมันแบบ
แล้วก็สลับไก่
ข้าวแกงจริงๆ
กับหมู
ตอนนี้ต่อเลยปะ
คืออันนี้เป็นหลนปูเค็มครับ
หล่นปูเค็มค่ะ ใส่หมูสับด้วยแล้วก็มีไข่อร่อยมาก
ครับ
โอ้อันนี้น้ำพริก
ค่ะใช้กะทิ
น้ำพริกกะปิครับ
โอ้นี่น่าจะเลิศนะ
ลองครับพี่ก้องแล้วก็
ใช้มะนาวแท
น้ำพริกปลาร้าครับ
้
แล้วเนี่ย
พะโล้เป็นสูตรจีนนะครับคือแกงกะทิของที่ร้านเนี่ยเราใช้กะทิคั้นสดตอนเช้านะครับ
พูดดีๆพูดดีๆทำไมต้องทำเสียงแหบด้วย
ได้
<laughs> อันนี้พี่พศต้องลองทานนะเป็น signature
เขาบอกอันนี้เป็น signature
อันนี้
อาสันติสุวิมลชอบมาก
ใช่ครับอาสันติเนี่ยแกชอบเมนูนี้ครับ
แม่ช้อยนางรำชอบ
อาสันติไม่ได้ชอบเมนูนี้อาสันติชอบ
ชอบคู
ครับ
หูหมู
หมูค่ะ
คือร้าน
อ๋อเหรอ
ที่ชื่อข้าวแกงเงินร้านป๋าชาญพิจิตรเนี่ยอาสันติแม่ช้อยนางรำเป็นคนตั้งให้
เป็นคนตั้ง
โอ
ครับ
ให้เพราะว่าแต่ก่อนคุณพ่ออะค่ะก็
้
อ่า
อ๋อ
อยู่
เป็น
ป้าชานคุณพ่อหนูเหรอ
ใช่ค่ะอยู่พิจิตร
เพราะคุณป๋าชาญเนี่ยเมื่อก่อนเป็นค้าพืชไร่อะเป็น
ตอนเมื่อก่อนหนูอยู่ซอยโชคชัย4เหรอ
คนมีอิทธิพลอยู่ ที่พิจิตรแล้วก็วันหนึ่งทุกวันเนี่ยตอนที่เขาทำพืชไร่เนี่ยเขาชอบเข้าวัดแล้วไปทำแกงถวายพระครับจนวันหนึ่งเนี่ยธุรกิจมันล้มก็เลยเอาแกงที่ไปทำให้พระทานทุกวันเนี่ย
อืม วิขอกิน ปลาช่อนผัดปลาดุก
เอามาทำเป็นอาชีพครับ
บอกเบอร์นะ
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โหตายแล้วนะพี่พศ
เราใช้ปลาดุกสดไง
เบอร์ที่ร้านนะครับ 0957092323 นะครับ
นี่ลองกินนี่เนี่ยแกงแดงแกงแดงเขียวหวานเนี่ยใช่ไหม
อืม
แกงแดงไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ
เดี๋ยวลองกินสิ
อันเนี้ยพิเศษคือที่ร้านเนี่ยจะไม่ใช้ปลาฟิสนะครับ
ลองหยิบให้พี่หน่อยแต่
ที่ร้านจะใช้ปลาที่
อร่อยใช่ไหม
ปลาสด
ฆ่าตอนเช้า ใช่ครับ
ปลาตามตลาด
พี่ตาตักพริกแกงให้พี่พดด้วย
ใช่ครับ
แกงแดงอร่อยว่ะ ลูก
อร่อยอร่อยค่ะ
ครับ
อร่อยทุกเมนู
มีขนมจีนไหม
มีที่ร้านมีค่ะพี่พ
อร่อยว่ะ
<laughs> ที่ร้านมีครับพี่ก้อง
ดต้อง
ไปซื้อเอาเอง
โอ้ยอร่อยอ่ะ
พี่ก็ต้องกินกับพริกแกงครับ
อืม เอาข้าวเติมหน่อยนะ
ครับ
นี่แปลว่าอร่อยจริง
เอาบอกเบอร์หน่อยบอกเบอร์
บอกเบอร์อย่าหยุดช้าตาพูดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ที่ร้านยังไม่มี
ตา
Delivery นะครับ แต่สามารถโทรสั่งได้ก็คือลูกค้าสามารถโทรมาที่เบอร์ 095 709 2323 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมที่ร้านทำการจัดส่งให้ครับ
โอ้โห
จ่ายค่ามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะ
ใช่ครับ
เออ อร่อยจริงๆต้องสั่งนะเอาอย่าพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยๆตาไป
ครับ
<chuckles> ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนบอกใหม่อีกทีนึงแล้ว
คุณแม่ ร้านอยู่ริมถนนนาคนิวาส10นะครับ หรือถ้าใครนึกไม่ออกว่านาคนิวาสอยู่ตรงไหนก็คือถนนลาดพร้าว
เออ
71 เก่านั่นเองครับ
อืม
อืม
ร้านอยู่ใกล้ๆกับเขตลาดพร้าว
อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเชล
ถ้า อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันเชล
พอเข้าไป
ค่ะ
ในถนนนาคนิวาสครับใช่
ในซอย 71มีอยู่ปั๊มเดียว
ตรงนั้นจะมีร้านข้าวแกงอยู่หลายร้านนะ
ครับ
อืม
คะให้อ่านชื่อร้านดีๆค่ะ
ใช่ ใช่ว่า
อืม
แล้ว
ร้านเราชื่อร้านตั้งใจเผ็ดนะครับ
ตั้งใจเผ็ดข้าวแกงป่าชานค่ะ
ใช่
แล้วนอกเหนือจากเมนูที่โชว์เนี่ยนะคะร้านของเราอะค่ะยังเก่งในเรื่องของแกงโบราณด้วยค่ะ
อืม
ใช่
อืม
จะมีแกงขี้เหล็กโบราณแกงหมูเทโพแล้วก็
แกงสายบัว
กะทิสายบัวอย่างเงี้ยค่ะใช
อืม
คือแล้วก็ที่ร้านไม่ได้มีเฉพาะข้าวแกงนะครับ
่
ที่ร้านเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใส
ก๋วยเตี๋ยวด้วยเกาเหลาเลือดหมู
ใช่ครับ
คือลูกค้ามาทานข้าวแกงเขาบอกว่ามีเกาเหลาเลือดหมูเนี่ยคิดว่าคงไม่เท่าไรหรอกอะไรเงี้ย
ใช่
ผัดปลาดุกต้องรสชาตินี้พี่ก้องหวานนิด
ค่ะ
เนาะ
นึง
อร่อย
<laughs>
มันต้องหวานนิดนึง
แต่ไม่หวานมาก
ครับไม่หวานมาก
ใช่
ใช่
ครับ
หวานนิดนึง
ค่ะ
คุณมดลองกินแกงนี่แกงเขียวแกงแดงหน่อไม้ไก่อร่อย
ครับ
เนี่ยอร่อยมาก
น้ำแกงเราอะจะซึมเข้าไปในเนื้อหน่อไม้เลยค่ะ
ใช่
อืม
เพราะเราต้มผ่านการเคี่ยวด้วยเราไม่หวงไฟเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ พี่ก้องอยาก
อืม
ใช่
ให้พี่ก้องลองทานพะแนงเนื้อครับ
พะแนงเนื้อ
อ่ะคุณมดลอง
ก้องไม่ทาน
ด้วย
ทำเนื้อ
เนื้อ
ลองทำเนื้อคุณมด
อ๋อพี่พศต้องลองทานครับ
พี่ก้องไม่กินเนื้อ
ค่ะ
พะแนงนี้ อันเนี้ย
อันนี้พี่ตาทำเองนะคะ
ไม่กินแล้ว
ใช่
<laughs> เอ้ย
ต้องมีโปรแล้วเหรอไม่ต้องมีโปรหรอกมั้ง
<laughs> ก็คือเป็นสูตรของเราเนี่ยแหละค่ะ
ไอ้ตาทำเองไม่กินแล้ว
คือตอนเนี้ย หลายๆเมนูเนี่ยผมเป็นคนทำแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อยากจะสืบทอดสูตรต่างๆไว้กับตัวให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยัง
พี่จ๊ะ
<coughs> ไม่วางไมค์นะใครสนใจติดต่อพี่ตั๊กไปร้อง
ยังไม่วางไมค์นะครับ
เอิม
เพลงได้นะ
พี่ต๊ะ
<laughs> ครับ
มีโปรโมชั่นเนี่ยโปรโมชั่นคืออะไร
โปรโมชั่นคืออะไรครับ
ค่ะก็คุณลูกค้านะคะมาที่ร้านก็จะมาเจอพี่ต๊ะแน่นอนค่ะถ่ายรูปกับพี่ต๊ะแล้วก็อาหารที่ทานค่ะโพสต์ใน
ครับ
Facebook ค่ะเปิด ส่วนตัวเปิดเป็นสาธารณะค่ะก็จะได้รับเซตน้ำอัดลมฟรี1 เซตค่
เอ
คร
ะ
ั
อ
บ
อร่อยจริงๆกลัวไม่ไปไม่ได้เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
ขออีกที
ค่ะ
095 709 2323 ครับ
ค่ะ
อืม
ลาดพร้าว71นะตรงข้ามปั๊มน้ำมันเชล อ่ะแจกป้ายเปล่า
ครับ
อะไร
เอามาป้าย
มอบป้าย
ไม่อิ่มเลย
ต้องบอกว่าร้านข้าวแกงตั้งใจเผ็ดอร่อยจนต้องกราบครับ
กราบขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มอบป้ายก่อนเลยค่ะ
โอ้ว้าว
ค่ะ
จะดีความอร่อย
มาไปมาไปฉันจะกินต่อ
ขอบคุณค่ะ
เอาป้ายสุดท้ายละพูดไปเรื่อยๆ1 นาที
ครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเบอร์
ค่ะ
คือร้านของเราเนี่ยโปรโมทอีกนิดหนึ่งร้านของเราเป็นร้านข้าวแกงภาคกลางแต่รสชาติจัดจ้าน
จัดจ้านค่ะ
ถือว่าตามชื่อร้านนะครับตั้งใจเผ็ดใช่
เดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วข้าวแกงภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นข้าวแกงใต้นะคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวแกงใต้ซึ่ง
แล้วก็
แล้วยังไงต่อ
มีต้มเลือดหมูด้วยที่ร้านค่ะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะถ้าใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อน้ำใสมีเนื้อสะเต๊ะลูกชิ้นย่างน้ำจิ้มของเราก็เป็นสูตรพิเศษทำเองค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มีหมูสับนึ่งปลาเค็มด้วยค่ะ
เฮ้ยพะโล้อร่อย
เอออันนี้ก็อร่อย
เนย พะโล้เป็นสูตรจีนนะครับสูตรจีนแตกต่างจากสูตรไทยตรง
ค่ะจะไม่หวานมาก
อืม
เครื่องปรุงนะครับเครื่องเทศนะครับ
ค่ะ
อ่ะ ขอบคุณพี่ตากับ
ยินดี
บุ๋ม
น้องบุ๋ม
มากๆครับ
ค่ะ
มากหรือมาใหม่
ยินดี
ขอบคุณ
นะ
มากๆครับ
นะค
อย่าลืมไปกั
พี่ก้องครับพี่พ
ะ
นนะตั้งใจเผ็ดอร่อย
ศครับ
ค่ะ
จริงๆ
ช่วงหน้าพี่พศ น้องปอมาอีกแล้วน้องปอ
อ่ะเธอพูดเสร็จฉันจะกิน
ปอมาอีกแล้วปอมาขัดจังหวะกูจริงๆปอ
เบรกสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอปอค่ะ ก้องซด
พชร์มู